เครื่องจักรกลเกษตรสำหรับการปลูกข้าวนี้ เป็นเครื่องหว่านเมล็ดข้าวต้นแบบของโครงการยุทธศาสตร์การพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่ง เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 14 แรงม้า ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไฮดรอลิกทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อนแบบแมคคานิก ล้อเป็นล้อแบบตีนตะขาบยางช่วยให้เคลื่อนที่ได้ดีในนาเปีย อุปกรณ์การหว่านเมล็ดข้าวเป็นแบบแรงเหวี่ยง โดยมีถังบรรจุเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับหว่านถึง 250 กิโลกรัม สามารถยกอุปกรณ์หว่านข้าวขึ้นลง เพื่อปรับระดับความถี่ห่างของเมล็ดข้าวที่หว่านได้ ความกว้างในการหว่านเมล็ดข้าวประมาณ 10 เมตร โดยเป็นรัศมีครึ่งวงกลมจากอุปกรณ์หว่านด้านหน้าและด้านข้าง สำหรับประสิทธิภาพในการหว่านเมล็ดข้าว สามารถหว่านได้ถึง 25 ไร่ต่อชั่วโมง จึงทำให้ประหยัดเวลา แรงงาน ช่วยลดต้นทุนจากการจ้างแรงงานและการสูญเสียเวลาลงได้เป็นอย่างมาก